อัสสลายนสูตร เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมว่าด้วยความเสมอภาคของมนุษย์ และทำลายความหลงผิดเรื่องชาติกำเนิดอย่างเป็นระบบ ผ่านการสนทนากับมาณพหนุ่มผู้เฉลียวฉลาด ซึ่งเป็นตัวแทนของความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคมอินเดียสมัยนั้น สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ในเวลานั้นมีพราหมณ์จากแคว้นต่างๆ จำนวนมากประมาณ 500 คน มาพักอาศัยอยู่ในพระนครสาวัตถีด้วยกิจธุระบางอย่าง พราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้ยึดถือคัมภีร์ ยึดถือชาติกำเนิด และเชื่อมั่นอย่างแน่นแฟ้นว่า วรรณะพราหมณ์เท่านั้นเป็นวรรณะที่บริสุทธิ์ ประเสริฐและสูงสุด ส่วนวรรณะอื่นต่ำกว่า ไม่บริสุทธิ์และไม่อาจเทียบได้ เมื่อพราหมณ์เหล่านั้นได้ยินข่าวว่าพระสมณโคดมทรงบัญญัติความบริสุทธิ์โดยไม่แบ่งวรรณะว่า ใครก็ตามไม่ว่ากำเนิดใด หากประพฤติดี ละชั่ว มีศีล มีปัญญา ย่อมบริสุทธิ์ได้เท่าเทียมกัน พราหมณ์ทั้งหลายจึงไม่พอใจ และเห็นว่าคำสอนนี้เป็นการทำลายหลักความเชื่อดั้งเดิมของตน พวกเขาจึงปรึกษากันว่า ในบรรดาพราหมณ์ทั้งหลาย ใครหนอจะสามารถไปโต้ตอบกับพระสมณโคดมในเรื่องนี้ได้ เพราะรู้กันดีว่าพระสมณโคดมมิใช่ผู้พูดเลื่อนลอย แต่เป็นผู้แสดงธรรมด้วยเหตุด้วยผล หลังจากพิจารณากันแล้ว พราหมณ์ทั้งหลายจึงนึกถึงมาณพหนุ่มคนหนึ่ง ชื่ออัสสลายนะ อัสสลายนะเป็นพราหมณ์หนุ่ม อายุเพียง 16 ปี ยังโกนศีรษะ แต่มีความรู้แตกฉานในไตรเพท ชำนาญไวยากรณ์ คัมภีร์โลกายตะ และการโต้แย้งเชิงเหตุผล ถือว่าเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมในหมู่พราหมณ์ พราหมณ์ทั้งหลายจึงไปหาอัสสลายนะ และขอให้เขาเป็นตัวแทนไปโต้ตอบกับพระพุทธเจ้า แต่อัสสลายนะกลับไม่ยินดี เขากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาเคยได้ยินชื่อเสียงของพระสมณโคดมมานาน ว่าเป็นผู้กล่าวธรรมตามความจริง ตอบคำถามด้วยเหตุผล ไม่พูดตามอคติ และไม่หวั่นไหวต่อการโต้แย้ง คนเช่นนี้โต้ตอบได้ยาก เขาเกรงว่าตนจะสู้ไม่ได้ คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้ผู้ยึดถือทิฏฐิผิด ก็ยังรู้ลึกในใจว่าความจริงย่อมหนักแน่นกว่าความเชื่อ แต่พราหมณ์ทั้งหลายไม่ยอม พยายามเร่งเร้าอัสสลายนะถึงสามครั้ง บอกว่าอย่าเพิ่งกลัวแพ้ก่อนที่จะรบ และยกย่องสติปัญญาของเขาเพื่อให้เขายอมไป
ในที่สุด อัสสลายนะก็ยอมรับคำและออกเดินทางไปยังพระวิหารเชตวันพร้อมกับคณะพราหมณ์ เมื่อไปถึง อัสสลายนะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถวายความเคารพ แล้วนั่ง ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง จากนั้นอัสสลายนะก็ทูลถามพระพุทธเจ้าอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ได้อ้อมค้อมว่า พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวกันว่าวรรณะพราหมณ์เท่านั้นประเสริฐ วรรณะอื่นด้อยกว่า พราหมณ์เท่านั้นขาว วรรณะอื่นดำ พราหมณ์เท่านั้นบริสุทธิ์ คนอื่นไม่บริสุทธิ์ พราหมณ์เท่านั้นเป็นบุตรของพรหม เกิดจากปากพรหมและเป็นทายาทของพรหม พระโคดมมีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงปฏิเสธด้วยอารมณ์ ไม่ตำหนิและไม่กล่าวหาว่าพราหมณ์หลงผิด แต่ทรงเริ่มต้นด้วยการพาผู้ฟังกลับมาดูความจริงที่ใกล้ตัวและปฏิเสธไม่ได้ พระองค์ตรัสว่า หญิงพราหมณ์ก็มีระดู มีครรภ์คลอดบุตร และให้นมบุตรเหมือนหญิงวรรณะอื่นทุกประการ พราหมณ์ทั้งหลายก็เกิดจากครรภ์ของมารดาเช่นเดียวกัน มิได้เกิดจากปากของพรหมอย่างที่กล่าวอ้าง คำตรัสนี้ไม่ได้เป็นการดูหมิ่น แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่า ความเชื่อเรื่องชาติกำเนิดนั้น ขัดกับความจริงทางกายภาพอย่างชัดเจน อัสสลายนะยอมรับว่าความจริงเป็นเช่นนั้น แต่ยังกล่าวต่อว่า ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น พราหมณ์ทั้งหลายก็ยังเชื่อในความประเสริฐของตนอยู่ดี พระพุทธเจ้าเมื่อทรงได้ฟัง จึงทรงขยายประเด็นออกไปสู่โลกกว้าง ทรงถามอัสสลายนะว่า เขาเคยได้ยินหรือไม่ ว่าในแคว้นโยนัก แคว้นกัมโพชและชนบทชายแดนบางแห่งมิได้มีการแบ่งวรรณะสี่อย่างที่พราหมณ์ยึดถือ แต่มีเพียงสองชั้นคือเจ้าและทาส และคนสามารถเปลี่ยนสถานะจากเจ้าเป็นทาสหรือจากทาสเป็นเจ้าได้ อัสสลายนะตอบว่า เขาเคยได้ยินมาเช่นนั้นจริง พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อว่า หากโลกบางแห่งไม่มีวรรณะตามที่พราหมณ์ยึดถือ แล้วอะไรคือหลักความจริงหรือกำลังใดที่ทำให้พราหมณ์กล่าวว่า พราหมณ์เท่านั้นประเสริฐ คำถามนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการให้ผู้ฟังเห็นความสั่นคลอนของทิฏฐิที่ตนยึดถือ อัสสลายนะยังคงตอบเพียงว่า ถึงอย่างนั้นพราหมณ์ก็ยังเชื่อเช่นนั้นอยู่ พระพุทธเจ้าเห็นว่าถึงเวลาต้องชี้ให้เห็นหลักใหญ่ จึงทรงนำเรื่องกรรมเข้ามาเป็นแกนกลางของการสนทนา พระองค์ตรัสถามว่า มีหรือไม่ที่วรรณะใดวรรณะหนึ่งเท่านั้นที่สามารถทำอกุศลกรรม เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความโลภ พยาบาท และเห็นผิด แล้วตายไปเข้าทุคติได้ แต่พราหมณ์ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เลย อัสสลายนะตอบอย่างซื่อตรงว่าไม่เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าวรรณะใดหากทำอกุศลกรรมย่อมมีผลเช่นเดียวกัน
ตรงนี้เองคือจุดเริ่มต้นที่ทิฏฐิของอัสสลายนะเริ่มสั่นคลอน เพราะเขาเห็นแล้วว่าผลของกรรมไม่เลือกวรรณะ เมื่ออัสสลายนะตอบยอมรับว่า ไม่ว่าวรรณะใด หากทำอกุศลกรรมย่อมได้รับผลเหมือนกันทั้งหมด พระพุทธเจ้าจึงทรงใช้จุดนี้เป็นหลักในการขยายธรรมให้ลึกยิ่งขึ้น พระองค์ตรัสถามต่อว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น มีเหตุอะไรหรือกำลังอะไรที่ทำให้กล่าวได้ว่า พราหมณ์เท่านั้นประเสริฐ ในเมื่อผลของความชั่วและผลของความดีไม่เลือกชาติกำเนิด อัสสลายนะในตอนนี้เริ่มตอบไม่ได้เหมือนก่อน เขายังพยายามยึดคำตอบเดิมว่า พราหมณ์ทั้งหลายก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ แต่คำตอบนี้ไม่ได้มีน้ำหนักในเชิงเหตุผลอีกต่อไป เพราะตัวเขาเองก็เริ่มเห็นช่องโหว่ในความเชื่อนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงเปลี่ยนจากการชี้ให้เห็นด้านของความชั่ว ไปสู่ด้านของความดี พระองค์ตรัสถามว่า มีหรือไม่ที่เฉพาะพราหมณ์เท่านั้นสามารถงดเว้นอกุศลกรรม มีความเห็นชอบ มีการประพฤติดี แล้วตายไปสุคติ แต่กษัตริย์ แพศย์ หรือศูทรไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เลย อัสสลายนะตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าวรรณะใดหากงดเว้นอกุศล มีศีล มีความเห็นชอบ ย่อมไปสุคติได้ทั้งหมด ตรงนี้เป็นจุดสำคัญอย่างยิ่ง เพราะอัสสลายนะได้ยอมรับด้วยปากของตนเองว่า คุณค่าของมนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยชาติกำเนิด แต่ถูกกำหนดด้วยการกระทำ เมื่อประเด็นนี้ชัดเจนแล้ว พระพุทธเจ้าจึงทรงขยายไปถึงคุณธรรมที่ละเอียดขึ้น คือเมตตา พระองค์ตรัสถามว่า มีหรือไม่ที่เฉพาะพราหมณ์เท่านั้นสามารถเจริญเมตตาจิต ไม่มีเวร ไม่มีการเบียดเบียน แต่วรรณะอื่นไม่สามารถทำได้เลย
อัสสลายนะตอบว่า ไม่เป็นเช่นนั้น ทุกวรรณะสามารถเจริญเมตตาได้ทั้งหมด คำตอบนี้ตอกย้ำให้เห็นว่า ความดีงามทางจิตใจไม่ได้ถูกผูกขาดโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงใช้อุปมาที่เรียบง่าย แต่เข้าใจได้ทันที คืออุปมาเรื่องการชำระล้าง พระองค์ตรัสถามว่า มีหรือไม่ที่เฉพาะพราหมณ์เท่านั้นสามารถล้างฝุ่น ล้างธุลีออกจากกายได้ แต่กษัตริย์แพศย์หรือศูทรไม่สามารถล้างออกได้ อัสสลายนะตอบว่าไม่เป็นเช่นนั้น ทุกวรรณะสามารถล้างออกได้เหมือนกัน อุปมานี้สื่อความหมายชัดเจนว่า กิเลสก็เหมือนฝุ่น ศีลและการประพฤติดีเหมือนน้ำ ใครก็ตามที่ใช้น้ำล้าง ย่อมสะอาดได้เหมือนกัน พระพุทธเจ้าจึงทรงนำอุปมาที่แรงและชัดยิ่งขึ้น คืออุปมาเรื่องไฟ พระองค์ตรัสว่า ถ้าพระราชาสั่งให้คน 100 คนมา คนที่เกิดในตระกูลสูงให้เอาไม้ดีมาสีไฟ
คนที่เกิดในตระกูลต่ำให้เอาไม้ไม่ดีมาสีไฟ เมื่อสีไฟแล้ว ไฟที่เกิดขึ้นจะต่างกันหรือไม่ อัสสลายนะตอบว่า ไม่ต่าง ไฟที่เกิดขึ้นย่อมมีเปลว มีแสง และมีคุณสมบัติของไฟเหมือนกันทั้งหมด ตรงนี้พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ผลย่อมเกิด ไม่ว่าที่มาของเหตุจะมาจากใคร กรรมก็เช่นเดียวกัน เมื่อเหตุพร้อม ผลย่อมเกิด ไม่เลือกวรรณะ ไม่เลือกชาติกำเนิด จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงเรื่องลูกที่เกิดจากคนต่างวรรณะ พระองค์ตรัสถามว่า ถ้ากษัตริย์อยู่ร่วมกับหญิงพราหมณ์แล้วมีบุตร บุตรนั้นจะเรียกได้หรือไม่ว่ามีส่วนของทั้งสองฝ่าย
อัสสลายนะตอบว่า เรียกได้ และถ้าพราหมณ์อยู่ร่วมกับหญิงกษัตริย์แล้วมีบุตร บุตรนั้นก็เรียกได้เช่นกัน เมื่ออัสสลายนะยอมรับตรงนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงยกอุปมาเรื่องสัตว์ เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างความเชื่อกับความจริง พระองค์ตรัสถึงม้ากับลา เมื่อม้ากับลาให้กำเนิดลูก จะได้สัตว์ที่เรียกว่าอัสดร ซึ่งไม่ใช่ม้าบริสุทธิ์ และไม่ใช่ลาบริสุทธิ์ แต่ในกรณีของมนุษย์ ความดีและความชั่วไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสายพันธุ์แบบนั้น เพราะมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการทำดีและทำชั่วเหมือนกัน เมื่อการสนทนาดำเนินมาถึงตรงนี้ อัสสลายนะเริ่มจนมุมอย่างแท้จริง เขาไม่สามารถหาข้อโต้แย้งที่มีน้ำหนักมารองรับความเชื่อเดิมได้อีก พระพุทธเจ้าจึงทรงนำประเด็นสุดท้าย ซึ่งเป็นประเด็นที่ลึกที่สุด คือศีล พระองค์ตรัสถามว่า ถ้ามีพี่น้องสองคน คนหนึ่งเรียนรู้มาก อีกคนหนึ่งไม่เรียนรู้ ในพิธีต่างๆ พราหมณ์จะเชิญใครรับทานก่อน อัสสลายนะตอบว่า มักเชิญผู้ที่เรียนรู้มากก่อน เพราะถือว่าควรแก่ทาน แต่พระพุทธเจ้าทรงถามต่อว่า ถ้าคนที่เรียนรู้มากนั้นเป็นผู้ทุศีล ส่วนคนที่ไม่เรียนรู้เป็นผู้มีศีล ควรเชิญใครรับทานก่อน อัสสลายนะตอบว่า ต้องเชิญผู้มีศีลก่อน เพราะการให้ทานแก่ผู้ทุศีลย่อมไม่มีกำลังมาก คำตอบนี้เองเป็นการยอมรับอย่างชัดเจนว่า ศีลมีคุณค่าสูงกว่าความรู้ และคุณธรรมมีคุณค่าสูงกว่าชาติกำเนิด เมื่อถึงจุดนี้ อัสสลายนะนิ่ง เงียบ และหมดปฏิภาณ เขาก้มหน้าไม่อาจโต้ตอบได้อีก พระพุทธเจ้าจึงทรงเล่าเรื่องในอดีตเป็นอุทาหรณ์เพื่อปิดประเด็นอย่างสมบูรณ์ พระองค์ตรัสถึงฤาษีพราหมณ์เจ็ดตนที่รวมกลุ่มกันอยู่ในป่า และยึดถือทิฏฐิว่า พราหมณ์เท่านั้นประเสริฐ อสิตะเทวละฤาษีได้ไปหา เมื่อฤาษีเหล่านั้นคิดจะสาปเขา กลับยิ่งทำให้เขางดงาม น่าเลื่อมใสยิ่งกว่าเดิม อสิตะเทวละจึงซักถามว่า พวกท่านรู้แน่หรือไม่ ว่ามารดาของพวกท่านแต่งงานเฉพาะกับพราหมณ์ตลอดเจ็ดชั่วคน
ฤาษีเหล่านั้นตอบว่าไม่รู้ อสิตะเทวละถามต่อว่า การตั้งครรภ์เกิดจากอะไร เขาตอบว่าต้องมีพ่อแม่ มารดามีฤดู และสัตว์ที่จะเกิด อสิตะเทวละจึงถามว่า ท่านสั่งได้หรือไม่ว่าขอให้สัตว์ที่มาเกิดต้องเป็นวรรณะนั้นวรรณะนี้ ฤาษีตอบว่าสั่งไม่ได้ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ผู้ยึดถือชาติกำเนิดก็ไม่สามารถควบคุมความจริงของการเกิดได้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสจบ อัสสลายนะเกิดความเลื่อมใสอย่างลึกซึ้ง เขายอมรับว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมที่ตั้งอยู่บนเหตุผลและความจริง และขอถึงสรณะตลอดชีวิต เป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป แหล่งที่มา พระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อัสสลายนสูตร หมายเหตุ เนื้อหานี้เป็นการเรียบเรียงใหม่จากพระสูตร เพื่อขยายความและถ่ายทอดให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้ฟังในยุคปัจจุบัน ไม่มีเจตนาแต่งเติม บิดเบือน หรือขัดต่อหลักธรรมในพระไตรปิฎก